ทีนี้สำหรับในโอกาสทางการลงทุนนะคะในทิศทางของพลังงานนะคะจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปตามกันต่อนะคะในช่วงของ Business Insight ค่ะ โดยคุณประเสริฐสินสุขประเสริฐค่ะปลัดกระทรวงพลังงานพร้อมด้วยผู้บริหารบริษัทปตท.จำกัดมหาชนการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชนได้เดินทางไปรัฐ阿拉สกานะคะเพื่อที่จะพบหารือกับทางผู้ว่าการรัฐ阿拉สกากรรมาธิการด้านรายได้รวมไปถึงกรรมาธิการด้านทรัพยากรธรรมชาติของรัฐ阿拉สกาประธานบริษัท Alaska Gas Line Development Corporation รวมไปถึงผู้แทนของบริษัทเกลนฟาร์ด้วยซึ่งก็เป็นภาคส่วนที่สำคัญทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาโครงการลงทุนเพื่อผลิตและส่งออกก๊าซธรรมชาติเหลวจากรัฐ阿拉สกาสหรัฐอเมริกาทั้งนี้การเดินทางไปเจรจาโครงการก๊าซธรรมชาติเหลวครั้งนี้ก็เป็นผลเนื่องมาจากการเยือนของไทยการจากการเยือนไทยนะคะของไมค์นะคะดัลเลวีซึ่งก็เป็นผู้ว่าการรัฐ阿拉สกาเมื่อช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาซึ่งสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์ได้เสนอข้อริเริ่มความร่วมมือกับไทยในการพัฒนาโครงการ Alaska LNG เพิ่มเติมจากความร่วมมือเดิมที่ไทยเนี่ยได้มีการนำเข้าน้ำมันและรับซื้อ LNG จากสหรัฐมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วซึ่งการเจรจาครั้งนี้เป็นการสนับสนุนแนวนโยบายของกระทรวงพลังงานในการแสวงหาแหล่งเชื้อเพลิงเพื่อมารองรับความต้องการใช้พลังงานของไทยที่เพิ่มขึ้นในอนาคตขณะเดียวกันค่ะการเจรจาในครั้งนี้เนี่ยจะช่วยเน้นย้ำความสนใจของไทยที่จะร่วมมือกับสหรัฐในการพัฒนาโครงการ Alaska LNG ในหลายมิติไม่ว่าจะเป็นทั้ง การลงทุนสำหรับการสำรวจแล้วก็ผลิตปิโตรเลียมการร่วมลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานในแหล่งดังกล่าวด้วยรวมถึงการนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวระยะยาวจากสหรัฐในราคาที่เหมาะสมซึ่งแหล่ง阿拉สกาก็ถือว่าเป็นแหล่งผลิตปิโตรเลียมที่มีศักยภาพในเชิงพาณิชย์แล้วก็ได้รับการสนับสนุนเชิงนโยบายจากรัฐบาลสหรัฐภายใต้การนำของทรัมป์รวมถึงมีศักยภาพของปริมาณก๊าซสำรองที่พิสูจน์แล้วในพื้นที่นอร์ทสโลปนะคะว่ากว่า สี่สิบ ล้านล้านลูกบาศก์ฟุตด้วยกันที่สามารถผลิตและส่งออก LNG ได้กว่า สี่สิบ ล้านตันต่อปีแล้วก็ส่งออกไปยังภูมิภาคเอเชียได้อย่างสะดวกด้วยผ่านทางมหาสมุทรแปซิฟิกในราคาที่แข่งขันได้ ถ้าดูจากโอกาสก็คือว่า เป็นแหล่งก๊าซที่มีขนาดใหญ่ต้นทุนเนื้อก๊าซก็ต่ำและสหรัฐก็มีการใช้เครื่องจักรในการผลิตและการขนส่งที่มีประสิทธิภาพก็คาดว่าจะสามารถขนส่ง LNG มายังไทยได้ภายใน สิบถึงสิบห้า วันในขณะที่การขนส่งจากแหล่งในตะวันออกกลางใช้ระยะเวลามากกว่าถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วัน แล้วก็สำหรับแนวทางในการผลักดันความร่วมมือนี้ทางกระทรวงพลังงานจะมีการพิจารณาปริมาณของการนำเข้าก๊าซจากแหล่ง Alaska LNG ที่มีความเหมาะสม ซึ่งอาจจะอยู่ที่ประมาณ สาม ล้านตันถึง ห้า ล้านตันต่อปี อันนี้ก็ต้องขึ้นอยู่กับราคาแล้วก็เงื่อนไขต่างๆที่เกิดขึ้นจากการเจรจาด้วย ส่วนในมุมของปลัดกระทรวงพลังงานก็ได้มอบหมายให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และบริษัทผลิตไฟฟ้าจำกัดมหาชน ซึ่งก็เป็นบริษัทผู้ที่ได้รับใบอนุญาต การเป็นผู้ประกอบการจัดหาแล้วก็ค้าส่งก๊าซธรรมชาติ แอล เอ็น จี Shipper ของไทย ให้มีการเจรจาในรายละเอียดของโครงการรวมถึงพิจารณาถึงความเหมาะสมในเชิงธุรกิจที่จะผลักดันความร่วมมือในโครงการนี้นะคะ ซึ่งก็ชื่อโครงการว่า Alaska LNG ที่ก็ได้เป็นโครงการทำร่วมกับทางฝ่ายสหรัฐในลำดับต่อไปด้วยค่ะพี่วิทย์
นะครับหลายคนจะงงว่ามันคืออะไรนะครับ แอล เอ็น จี เนี่ยก็คือ
แอล เอ็นจี
Liquefied Natural Gas ก็คือก๊าซธรรมชาตินะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ยในอ่าวไทยบ้านเรามีแต่น้อยลงเรื่อยๆนะครับที่เดิมเนี่ยที่เราไปเอามาจากเมียนมาเองก็น้อยลงไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ
จึงต้องหาแหล่งใหม่เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีก๊าซธรรมชาติเพียงพอเนี่ยก็มีความหมายไฟฟ้าที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้เนี่ยอาจจะได้รับความ supply อาจจะกระเทือนอยู่
ค่ะ
ดังนั้นก็เลยจำเป็นต้องมีการนำเอา แอล เอ็น จี Liquefied Natural Gas เนี่ยซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเราจะนำเข้ามาจากตะวันออกกลางเช่นกาตาร์ ยู เอ อี นะครับโดยความที่ชื่อมันก็บอกแล้วครับก๊าซปกติก็เป็นก๊าซใช่ไหมฮะอันนี้เขาก็จะใช้ความเย็นเนี่ยประมาณต่ำกว่าหนึ่งร้อยกว่าองศาเนี่ยทำให้มันเป็นของเหลวจากนั้นขนบรรทุกลงเรือมานะครับ
อืม
บรรทุกลงเรือมาเนี่ยเรือเนี่ยใหญ่ประมาณสักสามสนามฟุตบอลนะครับถ้าใครอยากรู้ว่าหน้าตาเป็นไงเนี่ยผมแนะนำนะครับท่านไปที่โดมแก้วที่
ค่ะ
พี ที ที แอล เอ็น จี เนี่ยเขาใช้ในการปลูกทิวลิป นั่นแหละครับเขาจะแสดงเรือจำลองให้เราเห็นว่าใหญ่ขนาดไหนขนมาเนี่ยจะสัปดาห์ละครั้งขนมาเสร็จปั๊บก็เอาความเย็นนั้นออกก็จะกลายเป็นก๊าซอยู่ในท่อต่อไปนะครับเขาก็เอาความเย็นนั่นแหละครับไปปลูกทิวลิปต่อ นะก็คือพูดง่ายคือคือเป็นพลังงานหมุนเวียน
อืม พลังงานค่ะ
นะครับทีนี้ที่ผ่านมาเราซื้อจากตะวันออกกลางครับแต่ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องเปลี่ยนเป้าไปซื้อจากสหรัฐอเมริกาก็คือที่阿拉สกานั่นเองนะครับก็เลยกลายเป็นสิ่งที่อย่างน้อยอธิบายให้ฟังว่ามันคืออะไรที่ผมแนะนำนะครับถ้าเกิดว่าไป
รัฐ
พี ที ที แอล เอ็น จี เนี่ยเป็นแหล่งทัศนศึกษาที่ดีมากเพราะว่าเขาจะให้ความรู้ว่ามันคืออะไรท่านไปปั๊บท่านเรือเข้าตรงไหนเขาเอาไปทำเนี่ยจากเขาเรียกว่า regasification จากของเหลวทำให้เป็นก๊าซเนี่ยด้วยวิธีการอะไรไปแล้วเหมือนเป็นทัศนศึกษาที่ดีมากนะครับทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยจะได้รู้ว่าวิทยาการในเรื่องปิโตรเคมีรวมถึงวิทยาการอื่นๆนี้เขาทำอะไรกันบ้างนะครับว่าแต่ว่านิดหนึ่งผมเจอท่านปลัดประเสริฐนะครับก็ไล่เรียงประวัติท่านนะครับปรากฏว่าท่านจบที่
ค่ะ ค่ะ
U of Pennsylvania ท่านก็พูดติดตลกว่า มหาลัยเดียวกับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์
โอ้
อ่ะเขาเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ
ค่ะเกร็ดเล็กค่ะ
อ่ะทีนี้ เรามาดูเรื่องของกรณีของท่าเทียบเรือกันบ้างนะครับประเทศไทยนะตั้งแต่ Eastern Seaboard คงจำได้นะครับ สองพันห้าร้อยยี่ ยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ยบ้านเราก็จะมีท่าเรือเนี่ยสองแห่งด้วยกันก็คือแหลมฉบังนะครับอันนี้เอาของสินค้าปกติกับมาบตาพุดอันนี้เป็นเรื่องของตัวเคมีและก็ปิโตรเคมีด้วยนะครับแต่ว่าการที่ประเทศเราจะขยายต่อไปได้เราจำเป็นต้องมีท่าเรือที่ใหญ่เพียงพอในการรองรับปริมาณการค้าขายนะครับที่มากขึ้นด้วยไปดูกันบ้างครับว่าตอนนี้เนี่ยแนวโน้มในการที่จะทำนะครับท่าเทียบเรือ บี หนึ่ง บี สอง ที่แหลมฉบังเพิ่มเติมเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับดร.เผ่าภูมิโรจนสกุลครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับบอกว่าคณะกรรมการนโยบายร่วมการลงทุนรัฐและเอกชนก็คือคณะกรรมการ พี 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 Public Private Partnership เห็นชอบหลักการโครงการเทียบเรือ บี หนึ่ง และ บี สอง ท่าเรือแหลมฉบังนะครับของการท่าเรือแห่งประเทศไทยเปิดให้เอกชนร่วมลงทุนในโครงการแบบ พี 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 Net Cost มูลค่าโครงการ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยสิบเก้า ล้านบาทนะครับซึ่งเอกชนเนี่ยจะมีการรับผิดชอบในการปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างจัดหาอุปกรณ์ลงทุนเครื่องมือเทคโนโลยีการยกขนส่งสินค้าตลอดจนรับผิดชอบนะครับการดูแลบำรุงรักษาบูรณะสิ่งปลูกสร้างเครื่องจักรคือพูดง่ายคือ turnkey นั่นแหละครับทีนี้โครงการเป็นการควบรวมสองท่าเรือเทียบเรือเข้าด้วยกันเป็นการสร้างความยาวหน้าท่านะครับเวลาที่เรือเข้ามาเนี่ยหกร้อยห้าสิบเก้า เมตรรองรับเรือได้เพิ่มขึ้นยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับการใช้ประโยชน์จากความยาวหน้าท่าได้เยอะขึ้นไม่ต้องขุดนะครับร่องน้ำลึกเพิ่มรวมถึงเพิ่มลานนะครับในการเทกองตู้ช่วยเพิ่มขีดความสามารถคือตัว capacity นะครับในการรองรับตู้สินค้าหน้าตาก็แบบนี้เลยนะครับลดต้นทุนการดำเนินการการขนส่งนะครับของผู้ประกอบการนะครับต่อขนาดคือได้ economy of scale เยอะขึ้นทำให้สามารถใช้ประโยชน์ในท่าเทียบเรือได้เต็มที่ยืดหยุ่นเยอะขึ้นสอดคล้องกับนโยบายภาครัฐครับในการเน้นการขับเคลื่อนการลงทุนในตัวโครงสร้างพื้นฐานกระตุ้นเศรษฐกิจผลักดันให้บ้านเราเติบโตได้ด้วยนอกจากนี้ครับโครงการเองนะครับจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของประเทศได้ในระยะยาวมุ่งสู่การเป็นประตูการค้าการลงทุนทางโลจิสติกส์ที่สำคัญของภูมิภาคของเราด้วยล่ะครับน้องเมย์ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นหลักๆเลยนะคะในการที่จะเพิ่มศักยภาพนะคะในการลงทุนรวมถึงทิศทางของการขนส่งด้วยนะคะฝากกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะคะ